สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ถึงรอบแทงปาล์มอีกแล้วนะคะ
สวัสดีเช่นกันค่ะที่นี่เกษตรบ้านฉัน
วันนี้เราก็จะแทงปาล์มในสวนกันนะคะ ช่วยสามีแทงหน่อยนะคะ
สี่ทลาย ทลายแรก
นี่
จะเป็นยังไงบ้างคะ
ไม้คมอยู่
คอยดูกันไป
อืม ขาดแล้วค่ะ หนักมากเลยค่ะทลายนี้
น่าจะยัด งัดยากนิดค่ะ
อุ้ยตายหนักมากเลยค่ะ จะรอดให้สามีไหมคะ ไม่รอดค่ะ
ออกแรงนิด ออกแรงอีก
อืม
สวย
ทลายใหญ่มากเลยค่ะ
ทลายแรกจบไปแล้ว ต่อไป
นี่ทลายนะต้นนี้สามสี่ทลายนะคะ
ทลายที่สอง
เสียดายลูกร่วงค่ะ นี่ทลายนี่ก็ใหญ่ค่ะ
เริ่มต้นทลายที่สอง
นี่ นี่ นี่ขาดแล้วนะคะ ดันหน่อยนะคะ หนักเหมือนกันนะคะ อุ้ยอุ้ยลื่นค่ะลื่น
จะออกไปหน้าทลายที่สองเนี่ย ดูถ้าจะหนีบหน้าดู
ไม่ไหวค่ะหนักค่ะ ไม่ไหวค่ะ
ไหวไม่ไหว
หนักมากเลย
พลิกด้าน ทลายที่สอง
ดันค่ะเสียว
จะลงไม่ลง ลงไม่ลงคะ
<laughs> หนักมากเลยค่ะลายนี้ แทงง่ายนะคะแต่คัดยากมากเลยค่ะ
ยากจริงๆทลายนี้ หนีบแน่น
อือ ไล่ลงจะได้แล้ว อ่า
อ๋อร่วงไปแล้วค่ะทลายที่สองร่วงไปแล้ว
อีกสองทลายเรียกสามีมาดีไหมคะไม่ไหวค่ะใหญ่มากเลยค่ะ
ต่อไปทลายที่สามค่ะ ต้นนี้สีทลายนะ
โอ้ลายนี้ใหญ่มาก
ทลายที่สาม
นี่ต้นนี้ก็สุกนะคะสุกจะร่วงแล้วค่ะ
เริ่ม
โอ้ลายนี้ก็ยากค่ะ
อ๋อ ขาดแล้ว
นะคะลายนี้
มีลูกร่วงเยอะด้วย
มากเลยค่ะ
ทลายใหญ่ใช้ได้เม็ดเด่นดีสวยค่ะ
ทลายเลยนะคะ
ต่อไป
ลายนี้ก็ใหญ่ไม่แพ้กันเลย
ทลายที่สี่ของต้นนี้ เริ่มค่ะ หลุดแล้วค่ะ
เอา
งัด
เอามันออกมา
จะออกไหมคะ
มีแค่อีกต้นหนึ่งนะคะ เรียกก็สงสารเขาแล้ว
หนีบใช้ได้ แต่เราต้องการเก็บทางนะคะ
หล่นแล้วค่ะ
ร่วงไปแล้วค่ะ ทลายที่สี่จบไปแล้วค่ะ
เราก็ทำได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ ที่นี่เกษตรบ้านฉัน ขอบคุณผู้ชมทุกท่าน สีทลายจบไปแล้วค่ะ ขอขอบคุณมากมากค่ะ สวัสดีค่ะ